สวัสดีครับ เอ่อ นี้เป็นโปรแกรมทดสอบเสียงนะครับ ซึ่งใช้ C Sharp เขียนนะครับ ก็มาดูกันว่ามันรับภาษาไทยได้ไหมนะครับ นี้เป็นการ เอ่อ เทสเรื่องอะไรอะ การ การสั่งงานด้วยคำสั่งเสียงนะครับ ซึ่งผมทำเป็นภาษาไทยเอาไว้นะครับ ก็มีประโยคไม่กี่ประโยคอะ เดี๋ยวเรามาลองเทสกันดูนะครับ โอเค เริ่มนะครับ กด start เปิดไฟหน้าบ้าน
Yes, front open.
สวัสดี
Hi, my name is Jarvis. I am all ready for you.
บอกว่า Hi my name is Jarvis นะครับ I'm
Hi, my name is Jarvis. I am all ready for you.
I'm already for you
Hi, my name is Jarvis. I am all ready for you.
ไม่ได้ถาม
Hi, my name is Jarvis. I am all ready for you.
โอเค
Hi, my name is Jarvis. I am all ready for you.
ปิดไฟนะ
Yes, front close.
ปิดไฟหลังบ้าน
Yes, back close.
เปิดไฟหลังบ้าน
Yes, back open.
เปิดไฟหน้าบ้าน
Yes, front open.
ปิดไฟหลังบ้าน
Yes, front close.
เพี้ยนนะครับ ปิดไฟหลังบ้าน
Yes, back close.
ถูกต้อง อ่า แสดงว่ามันทำงานพอใช้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะพัฒนาต่อไปนะ นี้พอดี พยายามที่จะศึกษานะ ก็ได้โน้ตฮาวมา เขียนอยู่ประมาณชั่วโมงนึงครับ ก็เดี๋ยวรอพัฒนาไปเรื่อยๆนะฮะ ว่าเดี๋ยวจะมีการเอาไปสั่งที่ Arduino ด้วยนะฮะ ว่าให้มัน ว่าให้ Arduino เปิดปิดไฟนะครับ ทำงานได้จริงๆเลย ประมาณนี้นะครับ โอเค ถ้าสำเร็จยังไงเนี่ย เดี๋ยวอาจจะเอาโค้ดมาฝากกันนะครับ ก็โอเค ตอนนี้เป็นขั้นทดลองไว้ก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ